อันความตายนั้น เป็นสภาพที่ทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรรพสัตว์ที่เกิดมาบนผืนปฐพีนี้ จำต้องมีการพลัดพรากจากโลกนี้ เพื่อไปสู่สัมปรายภพในโลกเบื้องหน้า บัณฑิตท่านอุปมาชีวิตไว้ว่า เหมือนหยาดน้ำค้างที่อยู่บนยอดหญ้า เมื่อต้องแสงอาทิตย์สาดส่องย่อมเหือดแห้งหายไปได้โดยเร็ว ไม่ได้ตั้งอยู่ได้นานฉันใด ชีวิตของมนุษย์ก็ฉันนั้น ชีวิตของมนุษย์สั้นนิดเดียว แต่ว่ามีทุกข์มาก ดังนั้นบุคคลที่กระทำคุณงามความดีไว้ เมื่ออยู่ในโลกนี้ย่อมบันเทิงใจ และเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ย่อมบันเทิงใจ ได้ชื่อว่าย่อมบันเทิงใจทั้งสองโลก เพราะได้เห็นการกระทำอันบริสุทธิ์ของตนแล้ว กราบนมัสการพระคุณเจ้า ด้วยความเคารพ เรียนนายเกษมอุประ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสกลนครเขต 7และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายวชิรุณ ภูกระเดา ข้าราชการครู โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคาร ก็ถือว่าเป็นลูกหลานของผู้วายชน ก็จะได้ขออนุญาตนำเรียนประวัติของผู้วายชนโดยสังเขปถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำได้อโหสิกรรมให้กับกระผมในครั้งนี้ด้วย ประวัติผู้วายชน พ่ออุทัยเชื้อวังคำ เกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2498 ณ บ้านเลขที่ 138 บ้านหนองบ่อ หมู่ที่ 8 ตำบลไม้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรของพ่อเรียบ แม่หาเชื้อวังคำ มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 3 คนดังนี้ 1. พ่ออุทัยเชื้อวังคำ ผู้วายชน 2. นายจันทีเชื้อวังคำ 3. นายบุญเทียมเชื้อวังคำ ประวัติการศึกษา พ่ออุทัยเชื้อวังคำ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองบ่อ ตำบลไม้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ชีวิตครอบครัว คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำ สมรสกับนางรำพร เชื้อวังคำ สกุลเดิมสุวรรณไตร มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด 6 คนดังนี้ 1. นายคำพืนเชื้อวังคำ 2. นายติยรัตน์เชื้อวังคำ 3. นางสาววิภาพรเชื้อวังคำ 4. นางสาวมุทิตาเชื้อวังคำ 5. นายธนารักษ์เชื้อวังคำ และ 6. นายใจรักเชื้อวังคำ เสียชีวิตแล้ว ประวัติการครองชีพและสังคม คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำ ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก พร้อมกับหาซื้อและตัดไม้ยูคาลิปตัสไปขายเป็นอาชีพเสริม และก็ได้ทำอย่างอื่นเป็นอาชีพเสริมไปด้วย เป็นผู้ที่มีความมานะอุตสาหะ เข้มแข็ง ขยัน อดทน เสียสละ คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำ พยายามให้บุตรทุกคนได้รับการศึกษา และประกอบอาชีพที่สุจริต จึงวางรากฐานให้กับลูกๆ ให้มีช่องทางในการประกอบอาชีพที่มั่นคง คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำเป็นศูนย์รวมจิตใจของครอบครัวและญาติพี่น้อง รวมทั้งเพื่อนๆ เนื่องจากคุณพ่ออุทัยเป็นผู้มีเมตตากรุณาแก่บุตรหลานและผู้อื่น รวมทั้งเป็นผู้มีจิตใจที่ร่าเริง แจ่มใส เป็นสุข ชอบช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ในด้านศาสนา คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิด สมัยที่ท่านยังมีร่างกายแข็งแรง ก็ได้ช่วยเหลืองานวัดและชุมชนมาโดยตลอด ในด้านครอบครัวก็เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพ่อบ้าน ดูแลญาติพี่น้อง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของภรรยา เป็นพ่อที่ดีของลูก ให้ความห่วงใยบุตร ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและมีความสุขยิ่ง ประวัติการเจ็บป่วย คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำ เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมาโดยตลอด แต่ด้วยอายุที่มากขึ้น สุขภาพร่างกายก็เสื่อมถอยโรยราเป็นธรรมดา มาปีพุทธศักราช 2567 ช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมา ท่านก็มีอาการเริ่มปัสสาวะขัดข้อง ลูกหลานก็ได้พาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลวานรนิวาส แพทย์สันนิษฐานว่าเป็นนิ่ว ต่อมาลูกหลานได้พาไปพบแพทย์อีกครั้งที่อำเภอพังโคนเพื่อตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง แพทย์ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอาการของตับ แพทย์ได้ให้ยามารับประทานที่บ้านรักษาอาการเรื่อยมา และครั้งสุดท้ายสุดลูกหลานก็ได้พาไปพบแพทย์ที่คลินิกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี แพทย์ก็ได้วินิจฉัยว่ามีอาการของไตวายเป็นนิ่วปอดติดเชื้อและมีอาการของตับแข็ง แพทย์ได้ให้ยามารับประทานรักษาอาการอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำการรักษามาโดยตลอด จนมาถึงวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 6:15 น.คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำ ก็ได้จากลูกๆหลานและญาติไปอย่างสงบ สิริอายุได้ 69 ปี ขอกุศลผลบุญตลอดจนคุณงามความดีทั้งหลายที่คุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำได้สร้างไว้ ตลอดถึงบุญกุศลที่ภรรยาบุตรธิดาและญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลังปัจจัยและเป็นแสงสว่าง ช่วยนำพาดวงวิญญาณของคุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำไปสู่สุคติสุขสงบสถิตบนสวงสวรรค์ณสัมปรายภพด้วยเทอญ ในโอกาสนี้เพื่อเป็นการน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่ออุทัยเชื้อวังคำขอเรียนเชิญทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ในอากาศที่นั่งในศาลาบำเพ็ญกุศลหรือที่เก้าอี้ก็ขอให้ท่านได้อยู่ในอาการสงบเป็นเวลา1 นาทีขอเรียนเชิญครับ
กวมสาไปเลย บ่ได้ปล่อยแต่ว่า มันบ่ทันได้ออกเทื่อ
นิ่ง
อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติติดตัวแค่ชั่วกาล ก็ต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีนั้นแน่ชัดสมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญและเยินยอ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ยังไม่ได้ปิด